ฮะยังเนี่ย
น้ำมันหล่อลื่นบีบบางทีเลยเด้อ
มึงเอามาใส่กับไผนี่ฮะ ปาดโถ กับกูมึงบอกเคยใส่มีไผมึงบอกกูมาเลยมึงมีไผอีได
อะไรรถลูกค้ามาเบิดแล้วตัวนี้ ลูกน้องไปใส่เบิดว่าเฮ้ย ไปใส่เบิดว่า มา ประกอบรถลูกค้านี่ ไอ้โตหูเลี้ยงไปนี่ว่าเขาเซ็งอูต่อจากหมูยองเรา เขาเซ็งอูจากหมูยองแล้วรถลูกค้านี่เขาสินัดนี่เขาสิมาเอาอีก2 มื้อนี่เขาเวียงเสร็จแล้วบ่ บัลลานมาแล้วบ่ใส่ลูกสูบ
ลูกสูบอยู่นะครับ
ต้องประกอบให้เขาแล้วเด้อนี่ลูกสูบใส่ได้นี่
ใส่70กว่าครับ75มั้ง
โอ้ย อันนี้ไฟฟ้าแท่งมาเบิดแล้วมันบ่นี่ปอกสูบปอกหยังแย่งเบิดแล้ว
คัดเนียงเรียบร้อยแล้วครับ
เออเฮ็ดงานนี่ตั้งใจเฮ็ดงานได้ไหม
ตั้งใจครับแต่
ไปเอาครีมมาเบิ่งโอโม สิประกอบลูกให้เขาพากันขี้ข้านเลยโอ้ อันนี้มันเป็นหยังมากกว่า
ไอ้มันไอ้ลูกติดมากครับ
ลูกติด
แมนครับ
เอามาแล้ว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 
ยังเนี่ย โอ้ยบักบ้าครีมที่ใช้หนีบอะครีมล็อกเข้าใจบ่
เจ้าคือบ่อธิบายให้มันดีๆคั่น
ไปเปลี่ยนมาโอ้ยมันสิแล้วบ่นี่เบิ่งแต่ละคนนี่เดี๋ยวหักเงินเดือนกูละเงิดหลายล่างโตบ่ เออระบบน้ำมันไอ้งาเอาเกียร์ไปล้างนั่นนี่เกียร์นี่
ครับผม
ล้างออกให้สะอาดสะอาด เร็วๆพากันซอยกันคนละไม้คนละมือบ่แม่นเวลาเฮ็ดงานมีแต่หลับแต่นอนโอ้ยอีหยังนี่ของมึงอีหยัง โอ้ยแต่ละบอกนี่เนาะ เอา มึงเฮ็ดหยังอีกนั่น
ตั้งเกียร์ดิ
โอ้กูสิบ่เก่งบ่มึงคือล้างแนวนั้นเกียร์มึงคือล้างแนวนั้นเกียร์หมายถึงว่าเอาไปล้างเอาน้ำมันออกแล้วก็ทำความสะอาดให้มันสะอาดเออ โอ้ย ไปไปไปเอาไว้หันละเดี๋ยวกูเฮ็ดเองไป แต่ละคนนี่เนาะ เอ้ย ไอเด็ดเอาลูกสูบมาสิประกอบเอาบอกมานำ แหวนเขาใส่ยังนี่ แหวนใส่เบอร์ใด
แบนว่าลูกโม่
เออได้อยู่แต่ว่าไอเอาน้ำมันหล่อลื่นมาสิประกอบเครื่องให้เขา
เดี๋ยว
น้ำมันหล่อลื่น ใส่เบิ้งมันแตกวะทำความสะอาดดีๆแม่เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ตั้งใจเฮ็ดนะแม่บ่แม่น สิพากันตะเหรียญกูบอกแล้วอย่านอนดึก อันนั้นเฮ็ดสีแล้วไปน่ะ เออเร็วๆแต่ละคนนี่เนาะ
ไอ้ตั้มน้ำมันหล่อลื่นเนาะ
ฮะยังเนี่ย
น้ำมันหล่อลื่นบีบบางทีเลยเด้อ
ฮะ
น้ำมันหล่อลื่น
น้ำมันหล่อลื่นหมายถึงน้ำมันเครื่องที่เอามาหล่อลื่นกูสิเอาลูกสูบลงอันนี้มึงเอาหยังมานี่ฮะมันน้ำมันหล่อลื่นนี่ยังแบบนี้
เอาก็ถือแล้วน้ำมันหล่อลื่น
แต่ละคนแต่ละอย่างใช้การใช้งานบ่ยังอีก
มึงเอามาใส่กับไผนี่ฮะ ปาดโถกับกูมึงบ่เคยใส่มึงไม่กี่คนบ่มีเมียหน่อยแม่นบ่
มัน บ่แม่น
มึงเอามาใส่กับไผอีนมใหญ่แม่นบ่
โอ้ยลูกโม
ปาดโถสมือนี้มึงมีสู้มึงมีสู้มึงซื้อมาใส่กับกูมึงบ่เคยใส่
มึงเฮ็ด
สมือนี้มึงซื้อมาใส่แล้วมึงมีไผมึงบอกกูมาเลยมึงมีไผอีได
โอ้ยมือนี้มันเป็นมืออหยังของกู
อีผมสั้นหรืออีผมยาว
โอ้ย
ปาดโถ
มึงเอาอหยังมาให้กู กูถือด่าเลยเห็นบ่
อ๋อตอนน้ำมันรอลื่นเนาะ
กูละเงือดไหล เดี๋ยวชิมเดี๋ยวล้างเกียร์เดี๋ยวน้ำมันรอลื่น ปาดเถอะ
บอก เจ้าบ่บอกดีๆเนาะ
มึงหอบสะพานนี้เลยต่ำบ่ต้องมาอยู่ ปาดโถสุมือนี่หัดใส่น้ำยารอลื่นสุมือนี่มึงบ่ธรรมดาอีหลีเนาะบักต่ำบักผัวซัวเฮ้ย